หลังพระชนมายุ 50 พรรษา หน้าสยามินทร์ ยินดีจ่าย สูงสุดเหรียญละ 1,200 บาทกันเลยทีเดียว สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องซื้อและขายเหรียญ ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ FC ฮะเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมกันค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียวในวงการ เหรียญกษาปณ์บ้านเรานะในวงการนักสะสมเหรียญกษาปณ์เหรียญนี้ด้านหน้าสยามินทร์ ด้านหลังพระชนมายุ 50 พรรษา FC ฮะถือว่าเป็นเหรียญปั๊มผิดแบบปั๊มผิดพลาด ปั๊มผิดบล็อก หรือวงการเรียกกันว่าเหรียญตลก หรือเหรียญบล็อกพิเศษนั่นเอง FC ฮะ ใครที่มีถ้าลองสังเกตดูฮะด้านหลังพระชนมายุ 50 พรรษาด้านหน้าสยามินทร์ ไม่ผ่านการใช้งานสูงสุด FC ฮะ